สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 18.5 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iOS 18.5 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ และสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เช่นกัน แต่ตอนนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ เพิ่มฟีเจอร์อะไรบ้าง แก้บั๊กอะไร น่าสนใจแค่ไหน จะชวนอัปเดตหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ ใน iOS 18.5 เมื่อเราเปิดแอป Mail จากนั้นแตะเมนูรูปจุด 3 จุดที่มุมบนขวา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา Apple ได้เพิ่มคำสั่ง Show Contact Photos มาให้ใช้งานด้วยครับ เพื่อให้เราสามารถแตะเพื่อเปิดหรือปิดการแสดงรูปรายชื่อด้านหน้าอีเมลได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนจากการตั้งค่าเมลแล้วครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อไม่ได้เลือกใช้งาน รูปรายชื่อด้านหน้าอีเมลจะถูกซ่อนไปเลยครับ ในแอป Mail ที่เลือกการแสดงผลแบบ Categories บริเวณปุ่มด้านบนที่ขอบด้านขวาจะมีขอบของปุ่ม All Mail แสดงขึ้นมาให้ทราบ ว่าตอนนี้เราสามารถปัดแล้วเลื่อนเพื่อแสดงปุ่มได้ จากที่ก่อนหน้านี้จะไม่มีขอบของปุ่มแสดงขึ้นมาให้เห็นครับ ในการตั้งค่าทั่วไปเมื่อเราแตะเกี่ยวกับแล้วเลือกการรับประกันแบบจำกัด ข้อมูลที่แสดงขึ้นมามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลใหม่ ในการตั้งค่าทั่วไปเมื่อเราแตะ Apple Care และการรับประกัน Apple ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลใหม่เช่นกันครับ โดยเพิ่มหัวข้อขึ้นมาด้านบนด้วย ใน iOS 18.4 เวอร์ชัน Beta Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติการแสดงกรอบข้อความให้ทราบเมื่อเราแตะด้านหลังเครื่อง 2 ครั้งหรือ 3 ครั้ง รวมถึงการเพิ่มสวิตช์ในการเลือกที่จะเปิดหรือปิดการแสดงกรอบการแจ้งเตือนนี้ในการตั้งค่า แต่พอปล่อย iOS 18.4 ตัวเต็ม ก็เอาคุณสมบัตินี้ออกไปครับ แต่ใน iOS 18.5 Apple เอากลับมาอีกครั้งเพื่อให้เราใช้งานได้แล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 18.5 ใหม่ล่าสุดนี้ มาพร้อมกับ Wallpaper ใหม่ในหัวข้อ Pride ซึ่งเมื่อเลือกใช้แล้วจะมีลูกเล่นต่างๆ เวลาปลดล็อกหน้าจอด้วยครับ เพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้กันได้ ซึ่งภาพที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอในแต่ละครั้งที่เราแตะเปิดหน้าจอ ก็จะสลับปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติด้วยครับ ในการตั้งค่าเวลาหน้าจอ ถ้าเราตั้งค่าเวลาหน้าจอสำหรับเครื่องของเด็กๆในครอบครัว แล้วเด็กๆแอบทราบรหัสผ่าน หรือพยายามใช้รหัสผ่านในการปลดล็อก จะมีการแจ้งเตือนมาให้เราทราบด้วยครับ Apple ยังได้เพิ่มคุณสมบัติ Buy with iPhone ซึ่งเป็นความสามารถใหม่ ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถซื้อหรือเช่าคอนเทนต์ภายในแอป Apple TV บนอุปกรณ์ของแบรนด์อื่นๆได้ครับ เช่น จาก Smart TV หรือกล่องสตรีมมิ่งได้ โดยใช้ iPhone เป็นอุปกรณ์ยืนยันตัวตนและในการชำระเงินครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.5 ยังมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone 13 ทุกรุ่น เพราะใน iOS 18.5 นี้ Apple ได้เพิ่มการรองรับการเชื่อมต่อดาวเทียมสำหรับ iPhone 13 ทุกรุ่นแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Apple เปิดตัวคุณสมบัติการเชื่อมต่อดาวเทียม ในการเปิดตัว iPhone 14 ตอนนี้เพิ่มความสามารถนี้ให้กับ iPhone 13 ด้วย โดยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดตัวเครื่อง เช่น การเชื่อมต่อกับ StarLink แต่คุณสมบัตินี้ยังไม่รองรับในไทยนะครับ เพราะเครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์ต้องรองรับด้วยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 18.5 ตัวเต็ม นอกเหนือจากนี้ก็เป็นการแก้ไขบั๊กครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่นี้ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมแค่ไหน จะชวนอัปเดตหรือไม่ หรือรอเวอร์ชันเต็มไปเลย เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ